วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการสร้าง character ที่เราเรียกมันว่า Character Generator ไม่ว่าจะเป็นคนนะบางซอฟต์แวร์ก็จะ Creature ได้ บางอันก็ทำสัตว์ได้ด้วยนะ หรือว่าสัตว์ประหลาดต่างๆ นานา orc อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย โปรแกรมแรก ๆ ที่เรารู้จักเนี่ยชื่อว่า Poster นะฮะหรือว่า Dash ทรี ดี นะครับ มันจะเป็นเครื่องมือแนวๆที่มีความสำเร็จรูปให้เราเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะโมเดลต่างๆที่มีให้เรานะครับ โปรแกรมพวกนี้เขาทำมาเพื่อให้ผู้ใช้เอา asset เหล่านี้มาผสมกันแล้วสร้างเป็นงาน Illustrator อาจจะเป็นดีไซเนอร์หรือว่า Illustrator ที่เอาพวกนี้ไปใช้ต่อยอดเป็นงานนำเสนออีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่โปรแกรมเหล่านี้มันจะมี Marketplace ของตัวเองอมี Asset ให้เราซื้อเอามาใช้เติมเอามาใช้เรื่อยๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารู้จักในภาพรวมของสิ่งนี้กัน แล้วก็แน่นอนจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจก็คือ META Human Creator ในเวอร์ชันที่เราได้ทดลองใช้เนี่ยรันบน web app นะครับ สามารถที่จะสร้าง character ที่เป็นของเรา Export ออกไปพร้อม Control Rig นะครับ ไปเข้าใน Unreal Engine เอาไปทำ Animate หรือว่าไปรับข้อมูลที่มีการทำ motion capture เข้ามาใส่ได้ metahuman ตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องมือตัวที่โดดเด่นที่สุดแล้วดูเหมือนมีการพัฒนาเนี่ยดีที่สุดเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ ผมจะฉายภาพให้ดูก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเครื่องมือพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เช่น Dash ทรี ดี นะครับ Dash ทรี ดี เนี่ยคือเป็นโปรแกรมฟรี เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด เอามาใช้งานได้ เขามีtutorial ให้เรามี character ต่างๆ ให้เรา แล้วก็เราสามารถจะไปช้อปปิ้ง character เพิ่มได้เพื่อเอามาใช้ เราจะนึกถึงการนำไปใช้ก็อาจจะเป็นงาน Illustration นะครับ ใช้ในการนำเสนอบางอย่าง เป็น Conceptual หรือว่า Illustrator การดีไซน์ Visual ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เสื้อผ้า Product หรือแม้กระทั่งสถานที่ โดยมากเนี่ยจะเป็นงานที่เอาสิ่งพวกนี้ไปช่วยในการนำเสนอ story มันอาจจะไม่ได้มี character ที่มาเล่าเรื่องหลัก อย่างเช่นถ้าเกิดจะไปทำเป็นแฟชั่นโชว์หรือว่าโชว์แนวเสื้อผ้าแล้วมาใช้ character ใน Dash ทรี ดี เนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญมากที่สุดกับ character เราให้ความสำคัญกับเรื่องของผ้าที่เราต้องการที่จะ present ออกมาแต่ character เป็นแค่ตัวที่จะมาช่วย guide story ให้คน relate ว่ามันมี character มันมีคนอยู่เท่านั้นนะครับมันจะเป็นการใช้งานในลักษณะนั้น แล้วก็จะมีคนที่มีความชอบในการทำภาพเนี่ยก็จะเข้ามาเล่นอยู่เยอะ เพราะโปรแกรมนี้มีมานานมากแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากเข้าไปดูหน้าตาว่าวันนี้เนี่ย Dash ทรี ดี เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยดูใน YouTube ก็ได้ครับ ผมจะลองเปิดให้ท่านดูคร่าวๆในนี้ คือโดยมากเขาจะมี Marketplace ของเขา ซอฟต์แวร์ฟรีจะต้องมีโมเดลการทำรายได้ ถ้ามันฟรีแบบฟรีอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากหน่อยที่จะ survive นะครับ Daz ทรี ดี สามารถที่จะ export ข้อมูลไปใช้ในโปรแกรม ทรี ดี มาตรฐานได้ทั่วไปนะโดยที่เราใช้มันในการสร้างทั้ง character prop ต่างๆ ที่มีความซับซ้อนนะเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะฮะส่วนตัวผมไม่เคยใช้การทำงานที่ทำมาทั้งหมดหลายร้อยงาน <laughs> ไม่เคยใช้เลย เคยแต่ใช้ asset ที่เป็นสิ่งของ แต่ถ้าเป็น character นี่เคยเคยใช้บ้างเป็น prop แต่ว่าไม่เคยถึงกับต้องมาสร้างในโปรแกรมอย่างอย่าง Daz ทรี ดี ในนี้เขาก็จะมีช่อง YouTube ของเขานะครับ ที่จะมีเป็น tutorial สอน แยกเป็นแต่ละเรื่องเลยครับ ลองเข้ามาศึกษาดูเล่น ๆ ได้ เพราะนี่ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของค่าย Reallusion นะครับ ตัวนี้คือ Character Creator เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะมาเป็นแบบแพ็กเกจเลย แล้วมีโปรแกรมที่อยู่ในนั้นเนี่ยหลายโปรแกรมมากนะ มีทั้งตัวทำ mocap ตัวที่ใช้นำเสนอเป็น story มี iClone นะ ที่เขาที่แล้วพูดถึงว่าเอามาใช้ทำเป็น storytelling แบบแนวหลอน story แนวอะไรพวกนั้นนะฮะ ลองดูซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ iClone นะครับ แล้วในนี้มันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งชื่อ Character Creator ซึ่งใช้ในการสร้าง Character เหมือนกัน จากเว็บเนี่ยที่เราเห็นเขานำเสนอเนี่ย มันก็ไม่ได้แพ้ Meta Human เลยนะครับ ดูดีเหมือนกันเลย Character Generator ทำหน้าที่สร้าง character ที่มีความซับซ้อน เข้าไปเลือกตกแต่ง customize ต่างๆ ไม่ว่า character นั้นจะเป็นอะไรเราเข้าไปสร้างจากที่นี้ Export ข้อมูลออกไปใช้ มีทั้ง rig ที่แบบเอาไป animate ได้ หรือว่าเราจะเอาไปรับข้อมูลจาก mocap เราก็ไปซื้อข้อมูลอีกทีหนึ่งเราไปดาวน์โหลดข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูในวิดีโอแนะนำของเขาหน่อย Character Creator คือ character ที่เราเห็นในนี้ก็จะเป็น character ที่สร้างโดยโปรแกรมของเขา Reallusion นะครับ หน้าตาของการใช้งานเครื่องมือจะเป็นเหมือนเราเล่นเกมนะครับ เขาจะทำให้ดูใช้ง่ายเลือก preset แล้วก็มา adjust โดยมากโปรแกรมพวกนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการจะทำ storytelling เน้นๆเลย คือ character เราไม่ต้องสร้างเองก็ได้ เราไปใช้พวกนี้ช่วย เลือกแอนิเมชันที่อยู่ใน library เลือก pose เลือกชุดต่างๆนะครับ คลิปมันจะค่อนข้างยาวนะ ผมจะขอเลื่อนให้ดูนิดนึง Character Creator นะครับ เนี่ยเราเข้าไปดูในเว็บนะฮะก็จะเห็นว่ามันก็เหมือนจริง แล้วมันก็มีเครื่องมือให้เราใช้เยอะมากๆนะครับ ราคาขายก็อยู่ที่ สองร้อย กว่า ยู เอส ดี แล้วก็จะมีเป็น Bundle เป็นไปบวกกับ plugin ทำผิวนะฮะ plugin ทำ makeup นะครับ plugin ที่เติมพวกเอฟเฟกหรือว่าพวก morph ทำทำสีหน้านะครับ เราสามารถที่จะไป add เป็นส่วนเสริมได้ทีละร้อยเหรียญเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการทำ storytelling โดยที่เราไม่ได้เราไม่มีความสามารถที่จะเริ่มศูนย์ไปสร้างโมเดลเองในแบบ Animation Production นะครับเป็นคนละกลุ่ม Target การใช้งานกันเลยนะครับ แต่เรารู้ไว้ดีนะครับผมมาเปิดให้ดูอีกโปรแกรมหนึ่ง Poser นะครับ อันนี้เข้าเว็บไซต์เข้ามาเนี่ย easily create ทรี ดี character art and animation ใช้ในงานภาพประกอบและ animation นะครับ มีผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่า ห้าแสน คนทั่วโลกที่ใช้ Poser งานโดยมากจะเอาไปใช้ในงานดีไซน์ ไม่ใช่แค่ ทู ดี หรือ ทรี ดี แต่ว่ารวมไปถึง figure หรือว่างานที่เป็น ทรี ดี Print ก็สามารถที่จะเอาไฟล์จากพวกนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับ รวบกลับมาจากที่ผมพาไปทัวร์แล้วว่า โปรแกรมประเภทที่เป็น Character Creator เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วตลาดกลุ่มผู้ใช้โปรแกรมพวกนี้เป็นยังไง เหมาะกับใครนะครับ ทีนี้เรากลับมาดู META Human META Human ถูกพัฒนาโดย Unreal Engine ดังนั้นสิ่งที่ Unreal Engine เด่นมาก ๆ คือการดัน Quality คุณภาพขึ้นไป มันสามารถที่จะแสดงผลได้ออกมาอย่างที่ไม่มีใครทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขน ระบบการคำนวณผม Dynamic Real Time หรือว่าการ Simulate บางอย่าง มันเป็นความเก่งของเขาของ Epic Game นะที่พัฒนาตัว Engine ตัวนี้ขึ้นมา Meta Human เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยโดยการรันผ่าน web app เนี่ยมันก็เป็นการโชว์ในระดับหนึ่งแล้วนะคือผมไม่ได้มีความรู้ในเชิงของ programming นะ แต่ว่าผมเคยเห็น Renderer ที่รันบนเว็บมาหลายตัวที่ใช้ทำเป็น ทรี ดี Product Catalog ที่อยู่บนเว็บ หรือว่า Real Time Render ที่เกิดขึ้นบนเว็บ ถ้าจะเอาใกล้ตัวที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นก็ไปดูใน Sketchfab ก็ได้นะครับ มันก็จะมีตัว Renderer ที่อยู่บนเว็บ คุณภาพการแสดงผลของมันเนี่ย เมื่อเทียบกับตัว web app ที่ Meta Human ให้เราเข้ามาใช้เนี่ย คุณภาพนี่มันมันคนละแบบเลยนะฮะ การ control อะไรทุกอย่างเนี่ยมันเรียกว่าคล้ายๆกับเราใช้งานโปรแกรม ทรี ดี โปรแกรมหนึ่งเลยอะ่ะ มันเป็นมากกว่าแค่ทำคนเหมือนจริงอะ่ะ แต่ว่ามันมีความล้ำในอีกหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในนั้นน่ะ ความเร็วในการแสดงผลแล้วก็การ control viewport รวมไปถึงคุณภาพต่าง ๆ เนี่ยในนี้นะฮะ คือแค่ real time lighting ที่มันแสดงอยู่ตรงเนี้ย ความเร็วกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็น่าจะดีที่สุดแล้วอะตั้งแต่เคยเห็นมาเขาจะมีshortcut บอกอยู่ทางขวา เราสามารถที่จะเข้าไปให้กล้องมันดูในแต่ละส่วนที่เราจะ adjust กล้องเท้ากล้องหน้า คือเขาคิดระบบในการที่เราจะเข้าไป adjust เนี่ยได้อย่างสนุกเลย มันอารมณ์มันเกมๆอะฮะ มันเป็นเรื่องของการใช้งานด้วยว่าใครก็ได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้เลย มันดูง่ายในขณะเดียวกันเบื้องหลังของมันนั้นโคตรซับซ้อนนะ แต่เนี่ยก็คือวิธีการทำเทคโนโลยีที่ถูกต้องแล้ว ผู้ใช้ต้องใช้ง่ายนะครับ แต่ว่าผู้พัฒนาเบื้องหลังต้องโคตรยากนะครับ อันนั้นแหละคือคือ Epic Game นะครับเราลองไปดูกันว่าเราสามารถที่จะปิดผมเขาดูได้นะ ไอ้ตรงนี้ที่ผมชอบคือเราได้เห็นงานในคุณภาพที่มันดีๆฮะ แล้วเราก็ได้ลองมาสังเกตมันว่า detail เนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ ผิวนะครับ เท่าไหร่มันถึงจะคนที่ทำ character ผมว่าน่าจะชอบ อย่างน้อยเข้ามาดูได้ว่า เออ มันต้องละเอียดขนาดไหน กดหยุดการเคลื่อนไหวไว้ได้แล้วเราก็ดูเลยฮะ ความเหมือนจริงของมันสามารถเปิดให้มันเคลื่อนที่ได้ เราสามารถที่จะไปทำการ blend หน้านะครับของ character ตัวนี้เข้ากับ character ตัวอื่นที่เขามีใน preset เรา adjust ในหลาย ๆ ส่วนได้ การ adjust ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการ limitation เราทำไปเถอะยังไงมันก็ไม่พัง คือมันจะถูกล็อกอยู่ภายใต้ anatomy ของสิ่งสิ่งนั้นที่จะเป็นได้จริง ๆ shape หูทุกแบบที่จะเป็นได้อะไรเงี้ยนะฮะ จมูกทุกแบบที่จะเป็นได้ adjust ไปเถอะไม่มีทางพังนะ เพราะว่ามันมี limitation ล็อกไว้ อันนี้ก็ดูเป็นไอเดียของการ rig ได้ คือไฟล์ rig ที่อยู่ภายใต้เนี่ยต้องละเอียดมาก คือทุกอย่างลิงก์กันอย่างเป็นระบบ แล้วก็อนุญาตให้เราเข้าไป replace แก้ไขได้ได้ตลอดเวลา สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ Animation Production นะต้องการอยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถที่จะแก้ไขดัด shape หรือว่ามีระบบแกนกลางอันนึงที่เป็น standard แล้วก็ทุกๆอันใช้ระบบนี้ การเปลี่ยนสีเนี่ยเป็น feature ที่ผมที่ผมชินมาก ๆ ที่จะเห็น เพราะว่าเวลาเราทำ interactive โดยการใช้โปรแกรมพวกนี้ feature ที่ต้องมีเลยคือต้องเปลี่ยนสีได้นะยิ่งทำก็สนุกดีแต่ว่าก็อาจจะยิ่งเละได้ เป็น character ที่ไม่ได้ได้อย่างที่ผมต้องการ กดเล่นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อาจจะลองกำหนดโจทย์ขึ้นมา แล้วอาจจะลองทำเป็นคนคนนั้นดูว่ามันทำได้จริงๆไหม หรือว่า preset เนี่ยมันก็ยังไปไม่ถึงอยู่ดี ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าเนี่ย ผมจะต้องการเอาไอเนี่ยไปใช้ในงานอะไร เท่าที่เคยผ่านมาเนี่ย งานที่ลูกค้าต้องการ character ที่เหมือนจริงก็มีอยู่นะครับ ก็คือทำบุคคลที่ไม่ได้อยู่แล้วให้มีชีวิตนะอันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือการทำ digital double ทำเลียนแบบนักแสดง เอาไป stand-in เข้าไปในช็อตที่มีความอันตราย อันที่สามก็คือใช้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรบางอย่าง character ของคนคนนั้น แล้วดาราก็ขายลิขสิทธิ์แทน แล้วก็ให้ใช้ character ตัวนั้นเป็นเวอร์ชัน Meta Human นะครับ แต่ถ้าคิดถึงการนำไปใช้ทั่วไปของ creator แล้ว มันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้ creator ได้มี asset ดีๆ ที่มันเหมือนจริงเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าเราไป search ใน YouTube เนี่ยเราจะเจอว่า มีคนที่เป็น developer สาย programming ทำเกมเนี่ยนะครับ หลายคนก็ทดลองเอา Meta Human เนี่ยเข้าไปใช้ในเกมที่เขาทำนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ character คนเนี่ยคือเหมือนจริงเลย แบบนี้เลย แต่ว่าฉากเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งเลย <laughs> ผมว่าท่านน่าจะนึกออกว่าเวลาเรามีอะไรที่เหมือนจริงสุดๆเนี่ยแล้วมันจะไปอยู่ในสถานที่เนี่ยสถานที่นั้นมันก็ต้องเหมือนจริงเหมือนกัน นึกถึงหนัง Ready Player One ก็ได้ว่าแบบเอ้ยมันมันมันเท่มาก character แต่ว่ามันต้องอยู่ใน environment ที่สุดยอดเหมือนกันนะ ผมว่านี้น่าจะเป็นการโชว์ในหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของความสมจริง โชว์ในเรื่องของระบบ ถ้าเกิดเขาทำแบบที่เหมือนจริงได้ ถ้ามันจะเป็นแอปตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราสร้าง character ได้ในทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่เรา Export ไปใช้ได้ ไม่แน่มันอาจจะช่วยในการเอามาสร้าง secondary character ได้ เรื่องนี้ก็จะคล้ายๆกับคลิปที่ผมทำไว้เคยพูดถึง Unreal Engine นะครับ เจ็ดแปด เดือนมาแล้วก่อนที่ Right CG จะมีคอร์ส Unreal ตอนนั้นก็คือเราสร้างสิ่งที่เป็นพระเอกเนี่ยเอง แล้ว Element ที่เป็น secondary เราไปใช้ใน Unreal พอ Meta Human ออกมาเนี่ย มันก็เหมือนกับคืบเข้ามาใกล้เรามากขึ้น อันเนี้ยคือ complete เลยว่า secondary ทุกอย่างเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องสร้างแล้ว คุณอาจจะใช้ tool เนี่ยเข้าไปช่วย แล้วคุณก็โฟกัสเข้าไปที่ element หลักนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมเคยเจอมาเนี่ยคือเวลาเราไปใช้งานโปรแกรมที่มี template ให้เราเข้าไปปรับแบบนี้ครับ บางทีเนี่ยเราปรับไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดูออกอยู่ดีว่าอันเนี้ยใช้ tool ตัวนี้ ซึ่งนั่นเวลาเราทำงานไปแล้วจริงๆเนี่ยงานเราที่เราทำกับงานอีกบริษัทหนึ่งที่ทำออกมาหน้าตาโทนเดียวกันเลย <laughs> เหมือนกันเลย หน้าตา character หลักของเรากับงานของอีกบริษัทหนึ่ง เวลาที่ลูกค้าที่จ้างเห็นลูกค้าก็จะรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยว่า เออหรือว่ามันมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่ใช้ในการสร้างคนที่เหมือนจริง ผมว่าอันนี้มันเป็นความท้าทายของ artist ด้วยว่าเราจะมีวิธีการเลือกใช้งานสิ่งพวกนี้ยังไง จะเอามันมาใช้ประโยชน์ตรงไหน หรือว่ามันจะมีประโยชน์กับอะไร หรือไม่แน่นะ Meta Human อาจจะถูก develop ไปเป็นโลกเสมือนจริงนะเหมือนใน Real Player One ก็ได้ ผมว่ามันต้องมาแน่ๆนะฮะ ในเมื่อวันนี้มันมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมาให้เราใช้ ผมว่ามันเป็น โอกาสดีที่เราจะได้เข้าไปทดลองดูนะครับ ความสวยงามความความเจ๋งของทุก ๆ อย่างที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเราน่าจะต้องมองลงไปถึงพื้นฐานด้วยในส่วนหนึ่ง rig เขาใช้ยังไงนะโมเดลเขาเป็นยังไง texture เขาเป็นยังไง มันน่าจะมีประโยชน์กับเรา ผมว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สามารถสร้างเครื่องมือที่ล้ำแบบนี้ได้ เราอาจจะเป็นเพียงผู้ใช้การพยายามเข้าไปเรียนรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถลองลงทะเบียนเข้าไปใช้ได้นะครับ ใน metahuman dot unreal engine นะครับต้องกด request แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ อนุญาตให้เรา access เข้าไปใช้งานได้นะครับสำหรับในวันนี้นี่คือเรื่องที่ เราได้นำมาฝากท่านนะครับ เราพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ